สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพในงาน Goo+
Google Plus Goo Life by Google Plus ครับ
Goo Life by Google Plus ค่ะ
ผมนายวราวุธหลังมั่นคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจปี สาม ครับ
ดิฉัน นางสาวพัฒพิมพ์ทองดวง คณะบริหารธุรกิจสาขาการบัญชีปีสองค่ะ
สำหรับในงานนะครับก็จะมี Google Gmail Google Calendar Google Drive และ Google Site ครับผม ไปชมข้อดีของมันเลยครับ
Gmail เป็นมากกว่าอีเมล คุณสามารถใช้อีเมลได้ทุกที่อย่างที่คุณต้องการ อีเมลสามารถทำงานได้บนคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นที่มีการเชื่อมต่อกับข้อมูล และอีเมลนี้ยังมีการสนับสนุนการทำงานแบบออฟไลน์ ไม่ว่าคุณจะถูกตัดการเชื่อมต่อจากข้อมูล คุณก็สามารถใช้งานอีเมลนี้ได้ ไม่ว่าคุณจะทำงานบนโต๊ะทำงาน หรือว่าคุณกำลังประชุมอยู่ อยู่บนเครื่องบิน คุณก็สามารถทำงานอีเมลได้ ทำงานรวดเร็วและประหยัดเวลา Google ถูกออกแบบมา ให้มีประสิทธิภาพเหมาะสำหรับการทำงานของคุณ Google มีพื้นที่จัดเก็บถึง ยี่สิบห้า จิกะไบต์ เหมาะสำหรับการจัดเก็บข้อมูลของคุณ และยังมีการ search หรือการค้นหาข้อมูลแบบมีประสิทธิภาพ ค้นหาอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพด้วย การติดต่อสื่อสาร Gmail ไม่ได้มีเพียงแค่ส่งอีเมลเป็นข้อความอย่างเดียว ยังมีโปรแกรมแชทก็คือ Google Talk และยังมีการติดต่อกันทาง video conference ก็คือโปรแกรม Google Hangout ซึ่งจะช่วยอำนวยสะดวกในการติดต่อสื่อสารคุณ ให้มีความง่ายและสะดวกสบายยิ่งขึ้น
มาร่วมปลดปล่อยชีวิตอิสรภาพของคุณพร้อมกันในงาน Goo+ Goo Life ณ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ วิทยาเขตสะพานใหม่ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมศกนี้ Save Your Freedom Life by Google Plus แล้วเจอกันนะคะ